ยามดาดาข่อยเด้อกะเอามายองกันโลด สาธุน้ำเล่าแน่ อย่าถึงทีเล่าเด้อบอกมาได้แบบนี้ เพิ่นย่านเสียผลประโยชน์หลายกว่าประเภทนี้ควรมีแต่ต้องออกสองภาคญาติโยมและภาคพระ พระหาฉันเองและจ้าบ่ต้องบิณฑบาต ป่านนี้ยังผ่อนคืนบ่เบิดอยู่จ้า บ้านเฮาแม่ครัวหาโมงแลง
พี่แม่คะ พี่แม่ เอาพี่แม่ทานยาพี่แม่ทานยา เอาเหรอว่าจะนัดให้นัดวันเสาร์ ไม่กลับ แล้วแล้วพี่แหม่มไม่อยู่เหรอ พี่แหม่มกลับวันไหน พี่แหม่ม
ลูกหลานต้องมาใช้หนี้ค่างานศพค่ะ ดีที่ว่าไปประกันเยอะบ่เป็นหนี้ คุณพี่ว่าไงครับ
พี่แหม่ม
ฮัลโหลสวัสดีครับทนายพัฒน์ใช่ไหมครับ
ถามถามว่า
ฮัลโหลครับ
ได้ยินว่า
ตาราง
อ่าทนายพัฒน์อยู่จังหวัดพิษณุโลกไหมครับ
ได้ไม่ติด เขา
กรุงเทพครับ
ก็ได้
ออกกรุงเทพเหรอครับ
เอาพี่พี่พี่ก็ได้สะดวก
โอเคครับพอดีผมอยากจะได้พี่พิษณุโลกไงพอดีผม
ครับ ครับครับหาพี่โลกเลยครับหาพี่โลกเลยครับ
ได้ครับครับครับ
ครับ คือเหม็นยางแถววะพี่ สงสารคนบ่มีแมน
อ่ะพี่ลองคุยกับพี่ ก็ได้นะคะ อืมอืมแล้วพี่พี่ถ้างั้นพี่พี่ลองคุยก่อนกันพี่ เอาเป็นยังไงแล้วโทรมาบอกได้ค่ะ โอเคค่ะพี่สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนเถอะค่านิยมแบบนี้เพิ่นด่าผมอยู่นี่ตอนนี้ มื้อสุดท้ายแล้วละมื้ออื่นข้อยก็เซาเรื่องนี้แล้วละแน่นอน ที่บ้านใส่ซองบ่เท่าไหร่ค่ะหนักอยู่ที่แม่ครัวค่ะมาจอบ ขนจนงาน เราพอมียังโดนด่าว่าทำบ่สมกับเงินประกันพอ ลำบากลูกหลานหนักแน่นแน่ค่ะ เซ็นแม้กระทั่งถุงแกงถุงพลาสติกหนังยางเอาไงหน้าตบเอาละคนตักแกงนี่ ช่วยกันคอมเมนต์ในหน้าเพจผมด้วยนะฮะ งานพ่อแฟนบ่ได้ฆ่าหมูบ่แล้วจ้า ชาวบ้านบ่พอใจไปซื้อหมูแม็คโคร เข้าใจฮะ ลูกหลานเจ้าภาพล้างจานเดินเสิร์ฟจนบ่มีเวลาเสียใจ ทนายครับวันนี้มีหมายศาลตั้งแต่วันที่สิบแล้วพ่อของพ่อเสียไปแล้วมันเรื่องของที่ดินหลวงจ้ะไปจ้างทนายสู้เอาจ้ะ <laughs> นี่ทนายไลฟ์แต่ติกี่โมงคอยไล่คอยเศร้าอีกแล้วมือแรกคอยไล่อีก มันไม่มีอะไรทำช่วงนี้ไม่มีงานว่างเพื่อ เอฟ ซี เลยอืมพระก็เป็นเด้อค่ะใส่ซองให้หน่อยก็บอกบ่บ่คุ้มค่ะทุนเพิ่นหลายหลายบอกตรงๆเอาออกมาพูดทำไมคะบอกบอกตรงๆเอาออกมาพูดทำไมคะก็เอาออกมาพูดเพื่อให้มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องครับพี่เว้าบ่ได้บ่หรือว่าจั่งใดมันคล่ำบ่ครับหืมผมเว้าบ่ดีบ่หรือว่าจั่งใดมันว่าเป็นตาเว้าบ่มันอายเขาบ่หรือว่าจั่งใดบัดยามเว้าเว้าบ่ได้บัดยามเฮ็ดคือบ่คือบ่อายเฮ็ดแหน่บัดยามเว้าเว้าบ่ได้บัดยามเฮ็ดคือบ่อายจักบาทแหน่ข้อยคืองึดแท้ยามเฮ็ดบ่อายยามเขาเว้าให้อายงึดอยู่เด้เนาะอยากเว้าเพื่อมันแก้ไขเปลี่ยนแปลงอยากให้ไปดึงคนที่เคยเป็นแม่ครัวในงานมาฟังในเด้เนาะทนายพัฒน์โยนกองเหรียญโยนบ่เป็นบ่ต้องเอาดอกพูดเลยค่ะความจริงเจ้ารออีหลีครับเว้าโลดจ้าเว้าถือสี่ล้านได้กี่โมงไปถามเขาอย่ามาถามข่อยข่อยบ่แม่นคนจ่ายบางวัดเจ้าอาวาสนี่ประกาศออกไม่เลยจ้าซองหนาหนามาทางนี้เด้อ สิว่าแนวใดเนาะ ว่าให้ผมว่าบ่มีเงินไหนบ่เล่นการพนัน บ่มีงานไหนบ่เล่นการพนัน แจ้งตำรวจมาจับเบิดอะเนาะ ทนายพูดถูกแล้วจะพูดต่อไปคนจะได้สติมากขึ้น เจ้าเข้าใจบ่คำว่าแก้ไข ทนายพูดถูกแล้วครับพูดต่อไปจนกว่าได้มีสติมากขึ้น เพิ่นรับบ่ค่อยได้กันแหมโดนๆสิมีซอดมาอยู่ว่า มาว่าข้อย เว้าบ่ได้บ่ ยามเฮ็ดบาปยามเฮ็ดผิดคือบ่ว่าแหน่ ไม่ให้เล่นในในงานพ่อผมไงอ๋อนั่นล่ะ ที่ตับเพิ่นหลาย บ้านข่อยทั้งเอิ้นเอาซองเอิ้นเอาผ้าเข้า แก้ไขไปในทางที่ดีถูกต้องแล้วค่ะ พูดถูกแล้วค่ะ ห่ออีหลีขนาดผงชูรสก็ยังห่อ ถูกลักเสย แก้ไขให้ดีขึ้น ผมก็สิแล้วไอ้ดอกมื้ออื่นผมก็แล้วดอก นะฮะมื้อแลงก็สิแล้วเดี๋ยวผมเพิ่มลมผมกำลังจะหาวิธีแก้ไขอยู่พูดเรื่องวิธีแก้ไขไปทีละข้อทีละข้อละ ใกล้สิจบแล้วล่ะอย่าเพิ่งฮ้องหลาย ว่าเลยค่ะสิสิได้แก้ไขแน่ นะครับเดี๋ยวนี้ต้องมีคนใหญ่โตมาเด้อจ้ามาหาเสียงนำงานแม่น หมู่ทางภาคอื่นมางานถามว่าเขามาอะไรเขาทำขนาดนี้เลยเหรอพะนะ <laughs> อายเขาบ่ เชิญนักการเมืองมาสแตกเหล่าสี แค่ไขเป็นแบบเหมาจ่ายเด้อทนายไอ้เรื่องพระนี่เป็นแต่เหมาจ่ายอยู่ครับ นะฮะเหมาโหลดเบิดงานหมื่นหนึ่งหัน แถวบ้านไปเส้นเราถ่าแล้วบอกว่าบ้านงานให้เอาบุญ ส่วนใหญ่คนที่คัดค้านคือพวกเสียผลประโยชน์ ทางบ้านป้าเขาคุยกันอยู่นะคะเรื่องงานศพเนี่ยอยากจัดแบบกรุงเทพดีมากเลยครับ ขอบคุณครับเพิ่งเดินผ่านเห็นใน Amazon ปั๊มเมื่อกี้เหรอ ก็คือสิดังเนาะไปใส่กับคนก็ถาม ช่วงนี้ดังมากเลยนะ ไปไหนคนก็ถาม ไปใส่คนกับหูจัก ดังอยู่ลี่เอาอย่างเขาตีปากเอา เอาแบบกรุงเทพเสร็จงานได้เด้สู ไปใส่ก็บ่ได้ช่วงนี้ระวังตัวด้วยมองหน้ามองหลังอยู่ห่างเขาตบปากเอา หายายคลั่มเขาตบปากเอา มีคนเห็นด้วยกับคุณทนายเยอะค่ะ นี่อะไรสามสี่วันหมดหมูเป็นหาโตนู่นผมไปลอยอังคารพอผมว่าผมอวดรวยพะนะ <laughs> เสื้อมันสิแตกกัน นะเสื้อมันสิ เสื้อมันสิแตกแดกห้าคักกันมันก็ถือใจมัน พวกแตงนี่ นะฮะ เขาด่าหรือเขาถาม จาก ทนายคือหน้าเด็กเถอะค่ะ บ่ได้แดกของฟรีหลายเลยบ่เฒ่าง่าย สีดพี่เดือนละหมื่นหนึ่งสีดเอา นะครับ เฮ็ดดีก็เว้าเฮ็ดบ่ดีก็เว้าถูกใจคัก คือคาใจคักเนาะ แมนครับ ตอนนี้โรค แอตแทกอะไรมานี่ นะฮะ โรคแอนแท็กมานี่ ซุ่มมัน ซุ่มสแตกลาบงัวสุยคลัมเด้อ นะฮะซุ่มกินลาบงัวฟรีเฮียนงานสุยคลัมเด้อสุแดกคักๆโลดเด้อ สุยคลัมแดกเด้อบัดนี้ ให้สุแดกคักๆจะได้แล้วน้ำกันเบิด เนาะพี่ กดติดตามช่องไว้นะครับไปหน้าเพจแล้วก็คอมเมนต์ช่วยกันด้วยนะฮะ งานแม่ย่ายผมเบิดเกือบสองแสนสมแอทแท็ก ส่วนป้าอยากให้เบาๆกันจ้า แม่นแล้วจ้า <laughs> เอาไปส่งพระน้ำเนื้อสด <laughs> สิบ่แล้วเบิดวัดบ่ นะฮะ ได้ยิน หูจมให้เจ้าภาพว่าบ่ดีหวงเหล่านะฮะ เราคนหนึ่งจะทำแบบกรุงเทพไข่วากระสร้างแม่มันทั้งกินทั้งหอเจ้าอยู่ไกลสนามบินบ่บ่เขาอัน แข่งรถกัน ไปเจอคลิปหนึ่งทนายพูดถึงค่าจัดงานศพฟังแล้วอยากให้ไปประกาศในหมู่บ้านเด้ค่ะ ทุกมื้อนี้ยังทำแบบนี้อยู่ผมพูดเหรอ กดไลค์กดแชร์กดถูกใจช่องให้ด้วยนะหัวใจด้วยนะฮะ สวัสดีเชียงใหม่และงานโตค่ะ
สามแยกเลี้ยวซ้าย นะ ใช่ นี่ก็อยู่เถอะก็ย้อนกลับมา
งานอ้ายข่อยสี่มื้อเบิด
เมื่อกี้ก็ย้อนมานะก็ไม่ได้ไปกลับไกล
แปดหมื่น
ใช่
ถูกล้านมันมีคลิปเว้าดีถูกใจคัก
อ่า ใช่ ไปทางโค้ง ก็อยู่เธอนี่ไงออกปุ๊บเราก็อยู่ ไม่ติด ไม่ไม่ตรงไปตรงไปไม่โตเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอีกนิดนึงถึงเลย
เอากาแฟซองไว้ลักเลยเอาไปขวดมาว่างลักคือเก่า <laughs> เอาจริงเหรอ อันตัวแห้งดีแห้งบ่บ่บ่ต้มน้ำร้อนยากป้าบอกเลยค่ะงานศพน้องสาวป้าหมดไปเกือบสามแสนหมดตัวเลยค่ะ แถวบ้านข่อยสามแสนตะนายค่ะ อย่ากลับเมื่ออุดรเด้อข่อยย่านเจ้าสิได้ กินจีเกิบแทนที่กินสิ้นข่อยซื้อเบียร์ไปจักหาลังข่อยย่านแต่มันมากองอายะอยู่เฮียนข่อยเบิดนั่นล่ะ จะเริ่มยังไงกับการแก้ไข แล้วแต่ข้าเจ้ามีหน้าที่บอกก็บอกไป แล้วจะเริ่มแก้ไขไงครับแม่ครัวบ่ได้จ้างเพิ่นมาซอยซื้อซอยลักเนี่ยบ่ ฮะซอยลักเนี่ยบ่ ผู้เฒ่าแม่ครัวตัวส่งครับ เป็นคนอุดรฮะ อยู่ดอนเมืองฮะ ถึงมันจะรู้สำนึกก็บ่สำนึกด่าไปก็เท่านั้นล่ะสมอง แถวบ้านห่อแนวกินไว้จนเน่าก็มี เอาไปบ่เบิด อืม เจ้าเนี่ย เจ้าภาพเห็นเฮ็ดหยังบ่ได้มันเน่าเหรอ จริงค่ะ ขอทุกอย่าง อยากกินทุกอย่าง พวกอีห่อ แม่นจ้า คนตายขายคนเป็นอีหลีสมัยนี้ จ้างโต๊ะจีนมาสามมื้อจ้า เบิดคักกว่าเก่า ห่อจนอายซุมโต๊ะจีนมาเฮ็ด ข้อยอยู่สิอยู่เด็กน้อยหนีนำกัน จั่งบ่ได้จ่ายค่าดอง <laughs> โอ้ย สมัยนี้เซิงกันจนเน่าล่ะ ค่อยมาแต่งหั้นนะฮะ คนมันจะรัก ซ่อนอยู่ตรงไหนมันก็จะรัก คนมันมักห่อ ซ่อนไหนมันก็ห่อคือเก่าเนาะพี่ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ซ่อนของได้แม้กระทั่งเอาทิชชู่มาโปะ สุรินทร์ก็เป็น ผู้เฒ่าแฮ่งคักรู้เบิด แต่เฮ็ดคือเก่า เว้าบ่ได้เด้อค่ะ เว้าแล้วหาว่าเราบาปเรื่องทำบุญ แถวบ้านบ่ห่อแต่เฮ็ดกับข้าวเลี้ยงเบิดมื้อ เปลืองคัก ทนายทำให้ชาวบ้านประหยัดค่าใช้จ่ายบ่ต้องเป็นหนี้ เป็นบุญจ้า แถวบ้านบ่ห่อแต่เฮ็ดกับข้าวเลี้ยงเบิด ว่าไงอ่ะ ว่าไงอ่ะ สวัสดีท่านด้วยนะครับผม ห่อแล้วเอาไปเสี่ยงแล้วก็ลืมจนเน่า แดกก็บ่ได้ ซังบ่ประกาศหาตามหาเจ้าของแหน่ เลี้ยงตั้งแต่บ่ทันเอาศพมาบ้าน ออกจากโรงพยาบาลพู้นแม่น ตั้งเต็นท์ลง ตั้ง ตั้งเต็นท์ลงก็ขอเหล้าโลด แนวกินบ่ดี พือเว้าพื้น อยู่ในพาข้าวพู้น โพดโพดอกบางคน ไผลักแจ้งความจับโลด ได้เดะล่ะ กล้าบ่ล่ะ มันสิเป็นหยังสิบ่ได้ เอาเถอะแหม เราสิหาทางแก้ไขแบบใด ยาก เหนื่อยเนาะพี่เนาะ บ้านข่อยคือบ่มีแบบนั้นบ้านข่อยพัฒนาแล้วเด้อ เว้าใส่ เว้าใส่หมู่บ่เอ้า น้ำหงตก เว้าใส่หมู่บ่ ผมมีเรื่องจะปรึกษาเรื่องบัญชีม้าคุกแล้วบัญชีม้าถามศาลเลยครับจ่ายคืนเขาเลยให้เขาล่อลงอาญาไป เต้นโต๊ะผมเศร้า แบบ ตั้งและเก็บเลยครับ ข้าเจ้าก็ขี่รถแห้งเถอะ งานศพตั้งกับเขาน้อยบ่พอกินกระนิ่นท่า หนักสุดซ่องพระครับ และผมมีเงินในบัญชีผมเองแต่ตอนนี้เปิดบัญชียังติดอายัดครับจะไปแก้ไขปัญหาครับ บัญชีมาจะพากันเฮ็ด ยอบัญชีไปผู้ใดใช้ บางคนว่าแก้ที่เจ้าภาพแต่แก้จังไดมันแก้จังไดเจ้าภาพ เบ้าเบ้าผักพลามาให้เจ้าภาพคันเขาบ่สแตกกันเว้าพื้นเขา แม่นบ่ อยากรู้ว่าคนที่ บ่เห็นด้วยนี่คิดแนวใด <laughs> บอกว่าผมวนเวียนเหล่าพะนะ กลัวเสียเหล่าทางอื่นต้องบริจาคพัดลมเงินให้หน่วยงานรัฐไหม บ้านเจ้าเป็นบ่ บ้านเจ้าบริจาคบ่เอื้อย อย่าไปว่าแต่บ้านเจ้าถอบ้านอื่นเขาก็เป็น แม่ครัวตัวสำคัญที่สำคัญคือห่อไว้เรียบร้อยพี่น้องจักคนใด เอาให้เป็นภาระ เอาให้เป็นภาระ อ่านบ่ออกย่านผมเป็นครับ เป็นคือกันจ้า กับเขาบ่ฮอบ่ทันแล้วแขกถือถุงล่อข่อยเห็นมากกับตา ทางนี้กับบริจาคหลายส่วนครับ เคยไปงานศพกาฬสินธุ์ค่ะเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุไกลบ้านรับศพมาจัดพิธีคนบ่ออกมาต่างพูดเยอะเหมือนใจ ที่บ้านไม่บริจาคให้จ้ะ จนแล้วจนกว่าเก่าอีก แต่ข้าเจ้ายังไม่เข้าใจเขาเนาะ คอยอยากได้อ้ายเป็นผัว มึงก็ผ่านมาหลายผัวมึงก็บอกซุ่มดีๆเป็นผัวเจ้าคนแน่ ทางนั้นถือถุงล่อทางนี้เอาถุงตั้งไว้เลยจ้ะ บ้านผมบริจาคโรงโรงพยาบาลโรงเรียนสตงอบตวัด จักไผผ้าเฮ็ด ถ้าว่าไปก็คือเก่าเก่าล่ะ พี่ผมเหนื่อยแล้วอ่ะ พอยังพอแล้วเหอะ มันอยู่กับสันดานคนอุ๊ย อย่าบอกแห้งหลาย ผมเอาเรื่องนี้ไปโพสต์เป็นผู้เฒ่าหาถึงหกคนเห็นด้วยอยู่ครับนอกนั้นเงียบกิ๊บ เตมึงจะล่มเด้อมึงอย่าโพสต์เขาสินำมึงเด้อกูบอกก่อน มึงจะเริ่มเด้อหามีผู้นึงเขามาปั๊บถ้าโดนนี่ร่วมกันเด้อเขานำสู่เด้อ ป้าอยู่ดูไปจ้าถ้านายนอนหน่อยแล้วคะเพิ่งเขามาดูแมนพักได้จ้าค่อยเจอกันไหม นะฮะมึงระวังเด้อเห็นเห็นด้วยหาหกคนนั่นคือเห็นด้วยเหรอเด้อซุ่มไปเห็นด้วยถามูซื้อๆดอก นะฮะคันเขาร่วมกันได้มึงเตรียมโตเด้อกูบอกก่อนเด้อมึงกล้า มึงกล้าตาย นะมึงกล้าตายมึงออกมาเด้อนะฮะผมพร้อมปะทะครับ ผมก็โชคดีแน่แหละ เอฟ ซี ข่อยหลายอยู่ข่อยกับพ่อไปได้อยู่ พ่อสู่เขาไว้อยู่นะฮะย่องข่อยมองได้ เอฟ ซี ข่อยก็ไล่ทืนด้วยกันพ่อสู่ได้อยู่ นะฮะกับมวนอยู่ดอก เห็นด้วยกับทนายค่ะ เอฟ ซี ผมหลายอยู่ดอกผมบริยานดอกห้าแสนเอาเลย นะฮะข่อยก็เชื่อว่า เอฟ ซี ข่อยเลี้ยวเห็นเขากับพ่อฟองข่อยเขาก็ซอยกันอยู่ พ่อสู่กันได้อยู่พ่อวัดพ่อเวียงอยู่ ที่ทนายแท็กไปในเพจเห็นบ่ว่าท่านเห็นครับ เอาไปแล้วไปซอยกันหน้าเพจนะครับบ๊ายบายแบตจะหมด